เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปแปลงร่างเป็นโรเซ่แกล้งไอ้คิมไม่ได้ที่มันแปลงร่างเป็นเจนนี่แบล็คพิงค์ทุกคนก็อย่าเพิ่งกดปิดคลิปนี้ไปเว้ยทุกคนเพราะว่าคลิปเนี้ยมันจะสนุกมากเลยเว้ยเพราะว่ามันเป็นแบบกระโดดด้วยเว้ยทุกคนแบบว่าถ้าใครนับได้ว่าผมกระโดดไปทั้งหมดกี่ก้าวอ่ะผมจะให้เงินรางวัล 1,000 บาทไปทุกคนผมแจกจริงนะทุกคนถ้าใครนับถูกอ่ะแล้วผมจะไปแบบนับย้อนหลังเอานะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็เราไปชมกันเลยดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะทำเสียงผู้หญิงทั้งคลิปเลยทุกคนบอกเลยว่าโคตรฮา
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาอยู่กับไอคิมกันแล้วใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยไม่ดิเรามาอยู่กับเจนนี่แบ็คพิงนะครับใช่ไหมครับคุณเจนนี่
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
<laughs> อุ้ยเอางี้ดีกว่าผมก็ขอคำเตือนก่อนเลยว่าห้ามดราม่าทุกคนเพราะว่าเป็นการแบบว่าเป็นการแสดงเท่านั้นนะทุกคนผมไม่ได้แบบมีเจตนาจะล้อเลียนอะไรนะทุกคนแบบเพราะว่าทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมใช่แล้วครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะใช่ทำเพื่อความสนุกนะทุกคนก็อย่าคิดมากนะครับผมก็ติดตามอยู่นะวงแบ็คพิงเนี่ยทุกคนก็น่ารักนะทุกคนก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนี่ยตั้งค่ามันตั้งอะไรบ้างเลยมั้งโกไข่โกคิมเอ้ยไม่ใช่คุณเจนนี่นะคะเดี๋ยวโรเซ่เนี่ยจะพามาเล่นแบบนี้นะครับความยากระดับ
ใช่แล้ว คอนเทนต์
1/10 นะ โอ้โห
ได้เลย ไม่ยากเลยอ่ะ
ถ้าเกิด ใช่นะตัวเองโอ้ยโอ้ยเจนนี่ เราแบบผ่านชิวๆเลยอ่ะแกเว้ยเฮ้ยอะไรนั้นเฮ้ยทำไมเราเป็น
ยากเลยอ่ะ
game mode ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราต้องแบบ game mode adventure ไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ทันแล้วโอ้โหแล้ว game mode adventure แล้วทุกคนนี่นับไปเลยนะทุกคนว่าผมกระโดดไปกี่ก้าวแบบไม่นับที่กระโดดซ้ำไม่ต้องนับแค่แบบขั้นน่ะเนี่ย1
เฮ้ย
2 3อย่างเงี้ยทุกคนถ้าเกิดตกแล้วไปใหม่ก็นับอันนี้1ใหม่เหมือนเดิมนะทุกคนเนี่ยฟึบ5 6 7ได้เปล่า1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้อันที่8ทุกคนนะแล้วก็9 10นะทุกคนนับไปเรื่อยๆนะทุกคนชึบชึบโอ้โหตกว่ะ ดูแบบมันจะง่ายไหม
ไม่รู้สึกเธอเก่งจังเลยอ่ะ
แน่นอนจ้าเจนนี่ ทำไมเจนนี่แบบว่าเจนนี่ไม่ค่อยออกกำลังกายหรอ
แล้วไม่ค่อยเก่งไง
เอาแบบออกแบบออกกำลังกายแบบด้วยการเต้นอย่างเดียวหรอไม่ออกกำลังกายแบบอย่างอื่นเลยหรอ
ใช่แล้ว
วันหลังก็เธอก็แบบว่าไปแบบออกกำลังกายเข้าฟิตเนสบ้างนะ
ได้เลย
ชึบ ชึบ แล้วต้องไปทางไหนวะเนี่ยน่าจะไปทางนี้ปะ
นั่นแหละ
ตก นี่คือความยากระดับหนึ่งใช่ไหม ทำไมมันยากอย่างนี้โอ้โห
ได้แล้ว
ไปไหนต่อวะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไปไหนต่อวะเนี่ยครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เฮ้ยค่ะ ว่ะดูเหมือนว่าเราต้องไปทางนี้เนี่ยทุกคนด่านหนึ่งก็แบบยากลำบากแล้วอะ ชึบชึบชึบเอางี้ดีกว่าระหว่างทางเราจะแบบคุยตามภาษาเพื่อนซีไหมเพราะว่าเจนนี่กับแบ็คพิงค์อะ <laughs> ไม่ใช่เพราะเจนนี่กับโรเซ่เขาก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมในแบ็คพิงค์อะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วมาคุยภาษาเพื่อนอะไรวันนี้ไปช้อปปิ้งที่ไหนดีวะหรือถ้าคนไม่กดไลค์เราจะไม่หอมแก้มดีไหม โอ้ <laughs> โห
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ ชึบชึบ
อืม
โหแล้วว่ามันยากเกินไปมันเรา game mode ดีกว่าไหม
ใช้เกมหมดดีกว่า
game mode creative ถ้ายากเกินเดี๋ยวเราก็จะแบบข้ามขั้นไปเลยนะคน ชึบเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
พูดถูกแล้ว
ทุกคนอ่ะอาจจะเคยเห็นแบบเจนนี่เขาชอบแบบเขาจับคู่กับอะไรลิซ่าที่เขาแบบชอบอันนั้นกันอ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาโรเซ่มาจับคู่กับเจนนี่มั้งไหม มันก็เคยเห็นอยู่นะแต่แบบไม่เห็นไม่บ่อยเท่าไหร่นะ เห็นไม่เท่าลิซ่าทุกคนเอางี้ดีกว่าผมจะทำแบบเอาโรเซ่ไปจีบเจนนี่เลยทุกคนเริ่มเลยไหมคุณเจนนี่
นะคะ
ได้เลย โรเซ่แบบอยากมีแฟนชื่อเจนนี่ต้องทำไงอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยผ่านแล้วเราผ่านแล้วอ่ะเราผ่านแล้วอ่ะ
ทำไงอะทำไงอะ แล้วเรากลับมาจุดเดิมเพราะเราอะ
ใช่ เราว่าเราแบบข้ามขั้นไปเลยไหม อันนี้เอานี่เลยระดับ7เต็ม10
แล้ว ไปเลยอ้าว
โอ้ โหระดับ7เต็ม10 7แม่อุ้ยขออภัยนะคำหยาบนะคะ
อ้าว อุ๊ยอุ๊ย
เข้ามาเข้ามา เฮ้ยกูว่าได้อยู่นะเฮ้ยอะไรนั้นชึบชึบ
อะไรนั่น
เอ๊บ เธอมีแฟนหรือยังอ่ะเจนนี่
ยังไม่มีเลยอ่ะเธอ
ใช่หรอ
ใช่แล้ว
โรเซ่คนนี้ก็ไม่มีนะ ชึบชึบอาจจะมีแบบบินขึ้นแบบเยอะหน่อยนะทุกคนเพราะว่า
อืม
มันไม่งั้นไม่จบหรอกทุกคนวันนี้ แบบเป็นคลิปแบบว่าแกล้งแบบแกล้งคนดูแล้วกันมันบอกว่าซิกมาแต่มาที่ไหนได้ซิกันดูดทำไมด่านนี้มันง่ายกว่าด่านแรกไว้คิมกูผ่านแล้ว
แล้วเธอพูดถูกแล้ว
นี่เลยว่ะ10เต็ม10เลย
ไปเลย
นี่ ระดับยาก10เต็ม10 เป็นเพราะเราบินด้วยเปล่าวะมันเลยแบบง่ายอ่ะเดี๋ยวเราลองปิดบินไหม ไม่ได้ดิแบบนี้ปิดบินไม่ได้เดี๋ยวมันแบบตกเหวตายนะ
ใช่แล้วเธอ
ชึบ โหยากจริงว่ะ เนี่ยขอบินมาแล้วกัน เอิบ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 
เนี่ยปกติมันจะไม่ผ่านอยู่แล้ว
เฮ้ยแล้วว่ามันมีเรื่องเล่าสักอย่างบ้างแบบ ใครที่อยากเห็นซีรีส์100 วันไหมทุกคนผมอยากทำ100 วัน SMP ไว้ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนเพราะ <laughs> ตัดภาพจาก live stream โคตร โคตรไม่ชัดอะทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนให้แบบซิกมาซิกันดูซิกปูเดปกปูอ่ะกูผ่านแล้ว
ใช่แล้ว อุ๊ยผ่านละ
ไม่ได้ผ่านนี่หว่า เขาเรียกว่าอะไรมันเป็น checkpoint นี่หว่า กูผ่านแล้ว เอาเป็นว่าเราจะไม่นี้แล้วกันเราจะมาพัง
ผ่านละ
map เล่นเลยกันนะทุกคนคลิปเนี้ยเป็นคลิปพัง map เล่นเป็นคลิปที่ชิวแบบชิวทำไมมันชิวอย่างงี้วะกูไม่เคยทำคลิปชิวขนาดนี้มาก่อนเลยนะเว้ย
ใช่แล้วใช่แล้ว จริงจังเลย
เจ็บ
จริง
แค่ให้ผมทำคลิป TikTok กับคนดูไหมไอ้ TikTok กับน้องฟิล์มไหมทุกคน TikTok กับน้องฟิล์ม EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนก็ อุ้ย ใครที่อยากดูก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม TikTok กับน้องฟิล์มอะแบบคนส่งคลิปมาเต็มเลยเว้ยแบบเอางี้ดีกว่ากูจะคุยเรื่องอะไรเดียวปีใหม่แล้วกันคลิปเนี้ย
อาแบบตอนปีใหม่ไงแต่ละคนเออ
งานปีใหม่มึงไปไหนบ้าง
อะ
ทุกคนก็อยู่บ้านนะอยู่บ้านกับครอบครัวนะปีใหม่อะแบบ
ไม่ ใช่
เย็ดแม่แบบอยู่บ้านนะเนาะแบบวันเหมือนวันรวมญาติอะไรเงี้ยนะ feel เหมือนวันรวมญาติอะทุกคน
เออ แต่มันไม่เหมือนแต่ก่อนไงมันเป็นโควิดไงแม่งไม่มีญาติอะเออ
ใช่ ใช่แต่มัน แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะ
แม่งแบบ เออ
ยังไง
นะ นะพูดก่อนพูดก่อน
อ่ะมึงพูดก่อนเลย
มันแบบมันเหมือนขาดอะไรไปอะมัน
เนาะ
ปีที่ เออทุกๆปีที่ผ่านมา
บางคนแบบญาติอยู่ไกลอะไรเงี้ยเนาะแบบมาไม่หาไม่ได้อะแบบเศร้าเลยไหมทุกคนก็มีประสบการณ์อะไรก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะผมแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นเหมือนเป็นวันรวมญาติวันหนึ่งเนาะว่าวันปีใหม่เนี่ย
เออใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยแบบ ทุกคนลองเล่ามาดิทุกคนผมอยากฟังความเห็นทุกคนมาแบบคอมเมนต์ตอนนี้นะทุกคนคอมเมนต์ไปเลยแบบผมอ่านทุกเมนต์นะทุกคนผมอ่านทุกเมนต์แต่อาจจะไม่ค่อยกดใจเพราะว่า แบบ ผมไม่รักก็จบไปเฮ้ยหยอกทุกคนผมแบบ
เออๆใจเย็น
อ่านทุกเมนต์แหละแต่แบบไม่ว่างกดให้ไง จะเห็นทุกเมนต์นะ
เออ
ใช่แล้วทุกคนก็อย่าลืมมาเล่ากันได้นะผมก็ใครอยากผมทำคลิป
อา
TikTok กับคนดูก็บอกมาได้นะครับเป้าหมายปีนี้ผมก็ 70,000 sub ผมก็ได้แล้วนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่ถึงไม่ถึง 70,000 sub หรอกทุกคนแล้วก็ขอบคุณแบบพวกเฟรนคราฟพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมเช่นไอโคคิมเนี่ยเย้เดี๋ยวเขินไม่อาศาสตร์ขึ้นมา
เย้ อุ๊ยเขินอะอุ๊ยเขินจังเลย
แบบเชิญมาอัดคลิปอะไรเงี้ยก็แบบมันก็มากันนะทุกคนก็ thank you and you นะครับผมใช่
ใช่
ก็แบบว่าประมาณนั้นแหละทุกคนก็ ชึบใครอยากผมทำคลิป TikTok ก็บอกมาได้นะครับผมใครอยากผมแกล้งเดอะซีซิดไหม เดี๋ยวนี้แบบเขาห้าวนะแบบ ไม่อัดเพลงให้ผมอะเขาไม่ส่งเพลงให้ผมไว้ทุกคนคือแบบ
ต้องจัดแล้ว จัดแล้ว
ผมจะทำเพลงกับเขาไงผมบอกว่าถ้าพี่อัดอะผมลงปีใหม่เลยจบปะบอกอย่างเงี้ย พี่เขาบอกว่าเย็ดแม่กูเขินหน้าไอ้09ว้าน่ากลัวเขาบอกอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนคิดว่าผมจะรับมือยังไงเดี๋ยวผมลองแก้สักทีไหม ผมจะไปล่อมเขาเล่น Minecraft ดีกว่าทุกคนถ้าเกิดได้ผมเป็นอะไรที่ดีมากทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะปวดฉี่ไหมเรื่องการปวดฉี่ไหมถ้าปวดฉี่ครับมึงทำอะไรอย่างแรกถ้ามึงปวดฉี่อะ
นะปวดฉี่เข้าห้องน้ำ
ทำไมแบบคนปกติเขาคิดไม่ได้วะ
เออวันนี้กูเพิ่งไปดู Spider-Man มาใช่ไหมแล้วจากนั้นกูแม่ง กูอยากดู end credit อะไอ้เหี้ยไอ้ตอนสุดท้ายมันมี trailer อยู่เออ
จะปวดเยี่ยว ก็ว่าปวดเยี่ยวชัวร์ แล้วมึงทำไง
เออไอ้เหี้ยไม่ปวดเยี่ยวกูก็อั้นอยู่เลยไอ้เหี้ยจิ๊บปวดจี๊บหายไอ้เหี้ยออกมากูรีบออกมาเลยวิ่งไปก่อนเพื่อนอะไอ้เหี้ย
เชี่ย เอ้ยใครอยากเห็น100วันนี้มัน100วันความเป็นมาของ1209อะไรเงี้ยแบบทำเป็นฉบับ Minecraft อ่ะ ทุกคนอยากได้อยากเห็นไหมแบบ100วันว่า1209เป็นมาไงทุกคนแบบอาจจะมีพวกพี่ไม้พวกไอ้บอส
เออ เดี๋ยวความหลัง
BCK พวกพี่บอมมาในโผล่ในคลิปด้วยทุกคนแบบว่า มาเล่าเรื่องราวแล้วให้แบบเห็นภาพทุกคนก็อยากใครอยากฟังก็มาบอกกันได้นะผมแต่ผมจะเล่าฉบับ100วันก็คือเฟก100วันนั่นเองทุกคนแต่แบบให้มันดูมันมีเรื่องราวไงทุกคนแต่ความจริงมันแบบมันยาวก็100วันนะทุกคนเป็นปีอ่ะผมเรียกไกลมาว่า8ปีทุกคนก็แบบว่ารอชมกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วกูคุยเรื่องมาเยอะแล้ว คลิปเหี้ยอะไรไม่รู้ทุกคนก็ขอบคุณมากถ้าเกิดใครอยู่ถึงตอนนี้
มึงต้องอวยพร
อวยพรใช่ไหม
ไอ้คิมต้องอวยพรคนดูไง
ได้เลยทุกคนใครที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ใครที่ดูคลิปผมถึงตอนนี้ก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็ขอให้สอบได้ที่ดีๆนะแล้วก็แบบใครสมมติมีพวกแบบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยไหมโอ้ไม่น่าจะมีเด็กคือน่าจะเด็กอาจจะแบบเข้ามัธยมเลยก็ตั้งใจสอบนะครับผมก็ช่วงนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดกับปลอดภัยกับโออะไรนะโอไมครอนนะ ใช่ไหมอันใหม่อ่ะ
เออเอาก็
ก็ขอให้แบบนั่นแหละทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงประมาณนั้นทุกคนขอให้ร่ำให้รวยอ่ะเหมือนผมเอ้ยไม่ผมไม่รวยขอให้สปอนเซอร์เข้าผมเยอะๆนะครับผมก็ทักมาได้นะครับผมอีเมลก็ใต้คลิปเลยนะครับผมใช่แบบขอสปอนเซอร์แบบ งบ 10,000อะไรเงี้ยโอ้ยไม่ใช่เอ้ยช่วงนี้ก็จะเก็บตังค์อะไรเงี้ยทุกคนก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับทักมาสัก10
เอ้ย
คนอะไรเงี้ยแต่ไม่จ้างสักคนอันนี้ก็ไม่เอานะเอ้ยขอโทษครับ <coughs> ไอเลยเหี้ย ประมาณนั้นทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะไอคิมประมาณนี้เนาะ ใช่ทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ
ใช่แล้วถูกต้อง บ๊ายบายครับ
ชิวๆ